เดี๋ยวพามาดูวิธีการถอด เปลี่ยน ยางในรถจักรยานยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นน็อตล็อกหัวเติมลมนะครับ คลายออก พยายามบีบ บีบยางให้มันลงขอบครับมันจะงัดง่าย ถ้าโชคดีเจอยาง ยางมันนิ่มมันก็งัดง่ายครับแต่ถ้าโชคไม่ดีเจอยางที่มันแข็งๆก็ บอกเลยครับมันไม่ได้ง่ายแบบนี้หรอก มันก็มีตัวยากตัวง่ายครับแล้วแต่สถานการณ์ แล้วแต่ แล้วแต่ยี่ห้อยาง ถอดยางในออกแล้วก็เราก็มาหาดู ใช้นิ้วเนี่ยคำหา เผื่อว่ามันมีลวด เกาะอยู่กับยางนอกฮะ ถ้ามีลวดเราก็ต้องเอาออก ถ้าไม่เอาออก เราใส่ยางในเข้าไป ใช้งานไปสักพักมันก็จะ ลวดที่ทิ่มคาอยู่ในล้อนอกเนี่ยมันก็จะแทง แทงยางในเราได้นะ ต้องสำรวจ สำรวจดูให้รอบคอบก่อนที่จะใส่ยางใน สำรวจจนมั่นใจว่าไม่มีก็โอเค ใส่แหวน ใส่น็อต ล็อกแหวน ใส่น็อตล็อกหัวเติมลม แล้วก็ยัด ยางในเข้า กับกระทะล้อ แล้วก็ค่อยบีบยางนอกให้เข้ากับกระทะ พยายามใช้มือบีบ ถ้ามันถ้าล้อมันนิ่มก็ใช้มือบีบ หรืออาจจะใช้เท้าก็ได้ครับ ค่อยกดมันเข้าไป โอเคแล้วก็ล็อก น็อตหัวเติมลม แล้วก็เติมลม ปิดหัวเติมลมด้วยฝาปิด แค่นี้ก็เป็นการเสร็จขั้นตอนการเปลี่ยนยางในแล้วเรามาสังเกตวงล้อเลยนะว่ายางมันขึ้นขอบหรือเปล่า สองด้านเลย โอเค